สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ใส่ใจสุขภาพนะครับ ถามว่าทำไมต้องเรียนเรื่องนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ข่าวการเสียชีวิต การฆ่าตัวตายเกี่ยวกับ ปัญหา ภาวะโรคซึมเศร้านะครับโรคเครียดหรือว่าโรคไบโพล่าเนี่ยมันมีเยอะขึ้นในหมู่วัยรุ่นนะครับ เพราะงั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ ว่าการที่เรามีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี รู้จักการจัดการนะครับ รู้จักการแก้ปัญหาเนี่ย จะนำเราไปสู่การใช้ชีวิตนะครับ ในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของสุขภาพนะครับ ว่าหมายความว่าอะไร สุขภาพนะครับก็คือภาวะของมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางกาย ทางจิต ทางปัญญา และทางสังคม เชื่อมโยงกันเป็นองค์รวมอย่างสมดุล ดังนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีทั้งหมด 4 องค์ประกอบนะครับ คือ1นะครับสุขภาพทางกายนะครับ การที่เรามีสุขภาพทางกายที่ดีเนี่ยนะครับ จะส่งผลนะครับให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อเรามีสุขภาพจิตที่ดีนะครับร่าเริงแจ่มใส สมองปลอดโปร่ง ก็สามารถทำให้เรานะครับมีความคิดการอ่านนะครับ การคิดวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับ ส่งผลให้เรามีปัญญาที่ดีได้นะครับ เมื่อเรานะครับมีสุขภาพทางปัญญาที่ดีนะครับ มีสามารถ คิดแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับ ก็จะนำเราไปสู่สุขภาพสังคมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์นี้ไปพร้อมๆกันนะครับว่า มันหมายถึงอะไรนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าสุขภาพกาย สุขภาพจิต และพฤติกรรมทั้ง3ส่วนนี้ มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพทางกายกันก่อนนะครับว่า มันเชื่อมโยงไปถึงอะไรบ้างนะครับ สุขภาพกายนะครับ โยงไปถึงสุขภาพทางจิตนะครับ และพฤติกรรม นะครับ เพราะงั้น อย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพกายที่ดีนะครับ ร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลไปสู่นะครับ พฤติกรรมนะครับ การแสดงออกการใช้ชีวิตที่มีประสิทธิภาพนะครับ และนะครับสามารถ แก้ปัญหานะครับต่างๆ ส่งผลให้เกิดนะครับ การมีสุขภาพจิตที่ดีได้ นะครับ แต่ถ้าเรามีสุขภาพกายที่ไม่ดีป่วยเป็นโรคต่างๆเนี่ย แน่นอนว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้มีประสิทธิภาพลดลงนะครับรวมไปถึง อาจเกิดความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคต่างๆได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูสุขภาพจิตนะครับ โยงไปถึงอะไรโยงไปถึงสุขภาพทางกายนะครับ และพฤติกรรม อย่างเช่นนะครับ ถ้าเรามี สุขภาพทางจิตที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเรานะครับทรุดโทรมลงได้นะครับ เมื่อร่างกายเราทรุดโทรมนะครับ สุขภาพจิตไม่ดีเนี่ย ก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู พฤติกรรมนะครับ โยงไปถึงอะไรบ้าง โยงไปถึงสุขภาพกายนะครับ และสุขภาพจิต พฤติกรรมนะครับ อย่างเช่น พฤติกรรมการกินนะครับ ถ้าเรา กินอาหารดีนะครับ ออกกำลังกายใช้ชีวิตดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลให้เรามีสุขภาพร่างกายที่ทำไมแข็งแรงนะครับ รวมไปถึงนะครับพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับอย่างเช่น รู้จักการจัดการความเครียดนะครับ รู้จักการเล่นกิจกรรมที่นันทนาการนะครับต่างๆ มันก็จะส่งผลให้เรา มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ นั่นเอง แต่เรามาดูองค์ประกอบในการสร้างความสมดุลนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าสุขภาพกายนะครับ แยกออกเป็นกินเป็นกับอยู่เป็น แสดงให้เห็นได้ว่านะครับ การกินนะครับ มีผลนะครับ ต่อสุขภาพทางกาย และความเป็นอยู่นะครับ การใช้ชีวิตของเรานะครับ ก็มีผลต่อสุขภาพทางกาย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักกินนะครับ รู้จักการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ส่งผลให้เรามีสุขภาพทางกายที่ดีได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพทางจิตบ้างนะครับ สุขภาพทางจิตเนี่ยนะครับ สังคมเป็นสมาธิเป็นนะครับ การที่เรานะครับ มีสมาธินะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ รวมไปถึงนะครับ สภาพสังคมนะครับ ที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้เรานะครับ มีสุขภาพจิตที่ดีได้ นะครับ ซึ่งถ้าเรามีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งนะครับ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเรามีปัญหาทางสุขภาพกายหรือสุขภาพจิตไหมนะครับ มันก็จะมีแบบประเมินนั่นเองนะครับ การประเมินนะครับ ก็จะช่วยให้เรารู้ว่า เรามีปัญหาตรงจุดไหนนั่นเองครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นการประเมินตนเอง และก็ประเมินจากบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ซึ่งการประเมินเนี่ยนะครับ ผู้ประเมินเนี่ยก็ควรจะตอบคำถามนะครับ ประเมินตามความเป็นจริงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ผลที่เที่ยงตรงนะครับ และสามารถนำผลเนี่ยมาแก้ไขปัญหาทีหลังได้นั่นเองนะครับ ซึ่งการประเมินทางกายแล้วก็ทางจิตเนี่ยมันก็จะมีพวกไม่ว่าจะเป็นการประเมินความเครียดนะครับ การประเมินสมรรถภาพทางกายต่างๆนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะครับ การที่เรามีสุขภาพทางกายที่ดีมีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย และสุขภาพสังคมที่ดีเนี่ยนะครับนำไปสู่การใช้ชีวิตนะครับความเป็นอยู่ที่มีความสุข ดังนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลักนะครับ หลักหนึ่งเป็นแนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพทางกายและสุขภาพทางจิตนะครับเขาเรียกว่า สุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่1เลยนะครับดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด นะครับอย่างเช่น อาบน้ำทุกวันนะครับอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะครับตัดเล็บมือเล็บเท้านะครับให้สั้นอยู่เสมอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเล็บนะครับ เป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคนั่นเองนะครับบางคนมีขี้เล็บดำเลยนะครับแล้วก็ไปหยิบจับอาหารเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เรามีสุขภาพกายที่แย่ลงนะครับ ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับไม่อับชื้นนะครับ อาจจะเกิดเชื้อรานะครับถ้าเรา ใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นนะครับรวมถึงแบบรัดเกินไปนะครับ จัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบอยู่เสมอนะครับ บางบ้านนะครับวางของทิ้งไว้กลางบ้านนะครับแล้วก็ไปเตะอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุตามมาทีหลังได้นะครับ อันที่2นะครับรักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้องนะครับ แปรงฟันทุกวันอย่างน้อยนะครับวันละ2ครั้งก็คือเช้าและก่อนนอนนะครับ ถูหรือบ้วนปากนะครับหลังรับประทานอาหารนะครับ ใช้ยาสีฟันนะครับที่มีฟลูออไรด์นะครับแล้วก็ หลีกเลี่ยงหรือว่าลด การรับประทานลูกอมของหวานนะครับเพราะว่า ของพวกนี้จะทำให้เรานะครับฟันผุได้นะครับแล้วก็ ไม่ควรใช้ฟันกัดนะครับของแข็งบ่อยครั้งนะครับเพราะอาจจะทำให้ฟันเนี่ยเกิดอาการแตกหักได้นะครับ3นะครับล้างมือให้สะอาดนะครับก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามือเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องใช้หยิบจับสิ่งต่างๆในแต่ละวันใช่ไหม แล้วก็ไอสิ่งต่างๆที่เราจับเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคหรือว่าอะไรมากมายเท่าไหร่ นะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราล้างมือเนี่ยนะครับก็จะเป็นการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนั่นเองนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ย ไวรัสโคโรนานะครับโควิดเนี่ยนะครับมันติดกันง่ายนะครับผ่านทาง สารคัดหลั่งบ้างนะผ่านทางการหยิบจับนู่นนี่นั่นบ้างนะครับถ้าเราไม่ล้างมือเนี่ยไม่รู้จักล้างมือเนี่ย ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคตามมาทีหลังได้ด้วยเช่นกันนะครับ4นะครับกินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะครับ เลือกซื้ออาหารสดสะอาดนะครับแล้วก็ปลอดสารพิษนะครับปรุงอาหาร ให้สุกนะครับถูกสุขลักษณะนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่เรากินอาหารดิบๆเนี่ยนะครับมันก็จะก่อให้เกิด เชื้อโรคนะครับแบคทีเรียต่างๆเนี่ย ปนเปื้อนมากับอาหารได้นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ งดสูบบุหรี่นะครับ สุราสารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศนะครับ 6นะครับ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนั่นเองนะครับ บางครอบครัวอาจจะหากิจกรรมที่ทำร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับ รวมไปถึง เสริมสร้างนะครับ สุขภาพทางจิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ 7นะครับ ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาทนะครับ เพราะว่าการไม่ประมาทเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ของการใช้ชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะถ้าหากเราประมาทนะครับ ก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุตามมาทีหลังได้นะครับ 8นะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ออกกำลังกายอย่างน้อยนะครับ สัปดาห์ละ3ครั้งนะครับ แล้วก็ ตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพทางกายนั่นเองนะครับ 9นะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็หากิจกรรมนะครับ ที่คลายเครียดนะครับรวมถึงกิจกรรมนันทนาการนะครับ เพื่อเสริมสร้าง สุขภาพทางจิตนะครับ 10นะครับ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับ ก็คือ ร่วมกันนะครับ จัดการสังคมนะครับให้ดีนะครับ ให้สะอาดนะครับ เพื่อคนในสังคมได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะครับ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพทางกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ